ยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในงานปิดภาคเรียน โรงเรียนชัยพิทยาพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนาจารุวัฒนานุกูลท่าพระ
อย่ามาเคาะ อย่ามาเคาะแม่ มันสั่น
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนชัยพิทยพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนา จารุวัฒนานุกูลท่าพระ ในงานปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การนี้มีนักเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวเป็นนักเรียนจำนวน ยี่สิบห้า ราย และมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สามสิบ ราย กราบถวายบังคมลาหลังจบการศึกษา โรงเรียนชัยพิทยพัฒน์เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน จัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นเอกลักษณ์ของโรงเรียน คือความรู้ดีมีคุณธรรม และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักเรียนเรียนรู้และปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมอาทิกิจกรรมการเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ การเข้าค่ายวิชาการ และการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ ที่โครงการศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติของมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดนครนายก โรงเรียนได้ส่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เข้าร่วมโครงการทดสอบความสามารถด้านวิชาการระดับชาติ และมีผลการทดสอบที่น่าพึงพอใจอาทิ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่าเฉลี่ยของ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้คือภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน Reading Test ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง คะแนนเฉลี่ยได้มากกว่าร้อยละแปดสิบ สูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test หรือ เอ็น ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คะแนนเฉลี่ยมากกว่าร้อยละห้าสิบ สูงกว่าระดับประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนและกิจกรรมวิทยาศาสตร์ จัดแสดงไมโครบิต เพื่อสอนให้เด็กคิดเป็นเชื่อมต่อได้หลากหลาย และโค้ดได้แบบไร้ข้อจำกัด และโครงงานวิทยาศาสตร์ ระบบให้อาหารปลาอัตโนมัติ เป็นการให้อาหารปลาระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟน โดยการนำบอร์ดคิดไบรท์มาใช้ควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน ทั้งนี้นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มูลนิธิชัยพัฒนาได้เข้ามาดูแลโรงเรียนแห่งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม ในวันปิดภาคการศึกษาของโรงเรียนเป็นประจำทุกปี ยังความปลาบปลื้มและประทับใจ แก่คณะครู นักเรียนผู้ปกครอง รวมถึงราษฎรในชุมชน ด้วยทรงเห็นความสำคัญของการศึกษา โดยโรงเรียนชัยพิทยาพัฒน์เป็นที่รู้จักของคนในชุมชนอีกชื่อหนึ่งว่า โรงเรียนของพระเทพ สมเด็จเจ้าฟ้า